ดีค่ะวันนี้ก็มารีวิวแต่งหน้านะคะไปทำบุญอีกวันหนึ่งนะคะวันนี้ก็อาจจะใส่ใส่เดี่ยวเดี๋ยวจะใส่เสื้อแขนยาวทับนะคะ ก็เดี๋ยว เราก็ลงบำรุง หน้านี่ก็ลงเป็นเออน้ำตบแล้วก็เซรั่มแล้วก็ครีมกันแดดแล้วก็สเปรย์นะคะสเปรย์น้ำแร่ลงไปแล้วต่อต่อไปก็คือหน้าที่ของการ อืมลงรองพื้นนะคะ ใช้นิ้วเหมือนเดิมเพื่อความรวดเร็วว่องไว แล้วก็ใช้พับกดลงพื้นกดนะคะ จบนะคะแล้วก็มาลง shading นะคะลงไฮไลท์ ลง shading ก่อนนะคะ กรอบหน้าลงไปเลยนะคะจะได้หน้าจะได้แบบ กรอบหน้าแล้วจะชัดๆลงไปเลยนะคะ ก็ถ้าเราลงไปไปงานแต่งไปงานที่มันมีแสงแสงสีเสียงให้ลงจัดจัดเต็มนะคะอันนี้คือลงแบบแค่เป็นเงาเงานะคะเห็นไหมก็จะเป็นแค่เงาเงาเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเยอะไป เพราะว่ามัน คือแสงมันอยู่เราอยู่เราไปทำบุญอะคือมันอยู่กับแสง แสงแดดคือจะชัดที่สุดแล้วถ้าเป็นแสงไฟมันอาจจะสลัวสลัวต้องแรงอาจจะมีมุมสลัวมุมอะไรเงี้ย แต่ไฟพวกนี้มันจะช่วยทำให้หน้าเราดีขึ้นแล้วก็ถ้าเราแต่งหน้าอ่อนเราก็จะสู้เขาไม่ได้ฉะนั้น ก็เวลาแต่ง ไปงานแล้วก็ ไม่ต้องแต่งงานข้างนอกเนี่ยเราก็ไม่ต้องแต่งจัดก็ได้ค่ะแต่งแค่ แต่ลง shading highlight อะเพราะว่าหน้ามันจะเปลี่ยนมันจะ ปรับรูปหน้าแก้ไขรูปหน้าได้อย่างเงี้ยคือเพราะมันไฮไลท์อย่างที่นี้มันบุ๋มไปก็ทำมันยุขึ้นมาจมูกเราอาจจะ มันเป็นสันแต่คือมันไม่ชัดแต่ถ้าเราลงไปไฮไลท์ไปแล้วมันจะทำให้เราดูสันชัดดูจมูกโด่งดูจมูกพุ่งนะคะ ฉะนั้นก็ เร็วก็นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้ว ก็มาเขียนคิ้วกัน ที่สอเขียนคิ้วยังไม่ได้เหลาสักแท่งเลย นี่ชอบเหลาแบบปากเป็ดนะเพราะว่ามันเขียนแล้วมันง่ายดี ชอบเขียนขอบขอบมันทำให้หน้าคม แต่เนี้ยเนี่ยคือคือสมัยนี้ก็เขียนแค่เนี้ย เนี่ย เขียนเบาๆ เสร็จแล้วนะคะแล้วก็ใช้แปรงตัวเดิมปัดหัวปัดคิ้วปัดทั้งปัดทั้งคิ้วเลยแต่ปัดข้างหน้าก่อนให้อ่อนๆ อันนี้ก็ปัดเบาๆช่วงหางคิ้วก็ปัดเบาๆนะหัวคิ้วก็ปัดเยอะๆหน่อย จะได้ฟุ้งๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวดัดขนตานิดนึง เสร็จแล้ว ก็มาเขียนตานะคะ สีขาวนะคะ ให้หมดเลย เสร็จแล้วนะคะแล้วก็มาทาสีนี้ สีอะไรเอ่ย สีม่วงนะคะสีม่วงอ่อนก่อนหนึ่ง ทาไปเลยสองส่วนสามของตานะคะ การทาตาจะทายังไงก็ได้นะคะ จะทาสองส่วนสาม หนึ่งส่วนสาม สองส่วนสามแล้วแต่ แล้วแต่สไตล์ในการแต่งหน้านะคะ แล้วก็มาสีนี้นะคะอันนี้ก็เป็นสองส่วนตาสองส่วนสามของตา ประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องถึงตรงกลาง เสร็จแล้วก็ใช้แปรงตัวเล็กนิดนึงเนาะ ใช้สีน้ำตาล สีดำ ปลายตาเลยค่ะ หนึ่งส่วนสามของตา เห็นไหมตาโตวันนี้ ตาโตมากวันนี้ก็ ทาสีม่วงข้างล่างนิดนึง จะทำให้ดูเบาๆใสๆขึ้นนะคะ เสร็จแล้วนะคะแล้วก็มา ปัดมัสคาร่ากัน ยังไม่ได้ซื้อมัสคาร่าใหม่เลยมัสคาร่าสมัยจะหมดแล้วอ่ะ มัสคาร่าจะหมดแล้ว การตัดบัตรค่าอยากให้ขนตาหนาก็ทาเสร็จแล้วก็ไฟให้แห้ง ปัดเสร็จก็ไว้ให้แห้ง แล้วก็มาปัดใหม่ ปัดบนปัดล่างนะคะ แล้วก็มาปัดสีดำ แล้วก็ปัดแก้มนะคะ สามสีเลยจริงมีสีสี มันตกแล้วก็แตก แล้วก็มา จบแล้วใช่ไหม แล้วก็ทาปากจะสีเดสนี่จะทาหรือปิดมันรองก่อนนะคะ เสร็จแล้วจะทาสีอะไรดี สีน้ำตาลดีกว่า จริงๆแค่นี้ก็สวยแล้วนะ เห็นไหม แค่นี้เราก็จบแล้วสิบห้าทีสิบหกทีแล้วก็เสร็จแล้วจริงๆอ่ะมาจริงคนแต่งหน้าเร็วมากคือแต่งพอเราแต่งไปเรื่อยๆเราก็จะแต่งได้เร็วนะคะก็แต่งเร็วแล้วก็สวยด้วยเนาะ เดี๋ยวว่าเวลาจะทำเป็นคลิปก่อนแต่งกับหลังแต่งเนาะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ